พี่แบนรูปเกม
ก็อย่างที่รู้แหละว่า สองทีมเล่นด้วยสถานการณ์ที่ต่างกันนะเราเล่นเพื่อสามแต้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ประจวบเองเล่นเพื่อหนึ่งแต้มเราก็เห็นแล้วมันก็ เป็นเรื่องของของ วินัยของเกมแล้วว่าประจวบเขา เขาเรียกอะไรหนีตายสุดฤทธิ์อ่ะเขาพยายามที่จะเล่นอย่างมีวินัยทั้งเกมรับแล้วก็ช่วยกันทั้งสิบคนที่ลงไปเล่นเกมรับในในแดนอะไรเงี้ยมันก็มันไม่มีสูตรไหนที่มันสามารถที่จะ บ่งบอกได้ว่าใส่แท็กติกลงไปแล้วมันจะสามารถ ยิงประตูคู่ต่อสู้ได้โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบแบบกับทีมที่เล่นเกมรับตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามีโอกาสโล่งๆจากที่ควรจะเป็นประตูมันก็ก็มีนะครึ่งแรกลูกหนึ่งโล่งๆแล้วครึ่งหลังก็ลูกที่ ชนคานอะไรเงี้ย ก็ อย่างที่บอกพอเจอคู่ต่อสู้ที่เล่นเน้นเกมรับเราเราใส่ทุกทุกอย่างลงไปแล้วล่ะว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการเติมเกมรุกเรื่องของคือเล่นเกมรุก ด้วยด้วย เทคนิคแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันไม่เกิดประตูเสร็จแล้วก็ ก็ต้องยอมรับว่าประจวบเขาเหนียวจริงเขาเขามาเพื่อหนึ่งแต้มจริงอะไรเงี้ยเราก็ทำทุกอย่างแล้วล่ะเพื่อจะให้เกิดสามแต้มให้ได้เพียงแต่ว่า มันไม่มีจุดเปลี่ยนของการเปลี่ยนเกมนั่นเองว่าถ้าประตูแรกมาเกมมันอาจจะเปิดมากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันไม่ได้มันก็ก็อย่างที่เห็นแหละว่ามันก็เป็นความอึดอัดละเราก็มีโอกาสเราทำไม่ได้เองในในในสองสามลูกที่เป็นเป็นจังหวะโล่งอะไรเงี้ยก็ก็ต้องยอมรับครับก็แต่ว่าถามแล้วสุดท้ายเราพยายามเล่นเพื่อสามแต้ม
เออพี่แบนครับเหลือโปรแกรมอีกสี่นัดครับกับการตามบุรีรัมย์ถึงห้าแต้มพี่แบนมองว่ามัน
ครับ ก็เราเราพยายามเล่นในโฟกัสในเกมของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราไม่ได้มองบุรีรัมย์หรอกเราต้องการเล่นเพื่อแฟนบอลเล่นเพื่อทีมเราเล่นเพื่อลุ้นแชมป์อ่ะเราเล่นเพื่อสามแต้มทุกนัดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคู่ต่อสู้ที่เราเจอในช่วงท้ายเนี่ยเขาก็เขาก็หนีตายสุดฤทธิ์ทั้งหมดเลยอะไรที่มาเจอเราอะไรเงี้ยก็เขาก็ เล่นเกมรับอย่างมีวินัย ด้วยความ อดทนแล้วก็เขาก็ทำได้อะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะ หาโอกาสสร้างเกมรุกยิงประตู ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเราก็เปิดหมดแต่เพียงแต่ว่า มันไม่ได้นั่นเองก็ทำไงได้ก็ก็ต้องพยายามโฟกัสเกมต่อเกมไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าเราก็ ไม่รู้ว่าปลายทางเป็นไงเพียงแต่ว่าเราทุกนัดที่บอกเด็กก็คือว่าเราเล่นเพื่อสามคะแนนของทีมเรานะอะไรเงี้ย
ช่วงช่วงเวลาที่เหลือครับที่ต้องเล่น
ครับ
กับทีมที่หนีตามครับ
อืม
แน่นอนมันจะรูปทรงประมาณ
ครับ
มีวิธีแก้ยังไง
ก็เราใส่เต็มที่ทุกอย่างแล้วเปิดทั้งตัวรุกลงไปเปิดทั้งตัวริมเส้นลงไปก็ก็อย่างที่บอกแล้วฟุตบอลมันไม่มีสูตรตายตัวกับการเล่นเกมเกม เจอคู่ต่อสู้รับแน่น ห้าสี่หนึ่ง อย่างเงี้ย ห้าสามสอง อย่างเงี้ยถ้ายิ่งตัววิงริมเส้นสองข้างมีวินัยกลับไปเล่นเกมรับอีกถามว่าเป็นกี่ตัวก็เป็นเจ็ดแล้ว เป็นแปดแล้ว อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีไม่มันไม่มีสูตรของฟุตบอลหลักของฟุตบอลหรอกที่ว่าสามารถที่จะยิงประตูเขาได้แต่ว่ามันเมื่อมันมีโอกาสแล้วเราทำไม่ได้เองก็เห็นเห็นอยู่เปิดโล่งๆซึ่ง ฟุตบอลมันมีเรื่องของเมื่อมีโอกาสและทำได้ คู่ต่อสู้ผิดพลาดในเรื่องเกม transition ไอ้เกม build up แล้วเรากดดันเอาบอลมาเป็น ที่ยิงประตู ก็มีโอกาสแต่ก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ลูก set play โอเคเขาป้องกันดีแล้วก็เราพยายามที่จะซ้อมลูกตั้งเตะอะไรในสถานการณ์ที่มัน ทีมที่เล่นเน้นเกมรับมาเยอะๆมันก็จะมีจุดเปลี่ยนจากพวกนี้เกม transition จากคู่ต่อสู้สร้างเกมขึ้นมาแล้วเราตัดบอลได้ลูก open play ก็พยายามที่จะสร้างแล้วพยายามบิวอัพแล้วพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ขึ้นไปแล้วใน เกม game plan ต่างๆแล้วก็ เรื่องของลูก set play ที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมนะเราก็พยายามซ้อมทุกอย่างแล้วล่ะเพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า ประจวบเขาก็ มีนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่ที่สามารถป้องกันลูกกลางอากาศได้ได้ดีเยอะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้สิ่งที่เราเตรียมมาอาจจะไม่ได้เกิดผลอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามทำเตรียมเตรียมทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ต้องต้องต้องเชยประจวบแหละเขาก็วางที่ข้อเขาก็พยายามที่จะเล่นเพื่อทีมเพื่อที่จะหนีตายจริงๆอะไรเงี้ยมันทำให้ให้เป็นเกมยากของเราทุกๆเกมที่เจอกับทีมที่หนีตายอะไรเงี้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ